มาครับพี่น้อง สวัสดีครับ ตอนเช้าครับ กินข้าวต้มนำกันพี่น้อง ข้าวต้มร้อนๆ ใส่หมูสับนะครับ แครอท แล้วก็หมูยอเมืองอุบลราชธานีครับ รองท้องก่อนครับวันนี้ แล้วก็นี่ครับ ไข่ ข้าวลวก ข้าวลวก
พริกไทย
มาพริกไทยมาหน่อย พริกไทย พริกไทย มะนาว ไข่วันละฟอง ไปเลยครับ พริกไทยลงหน่อย ปรุงตามใจชอบ มะนาวลง พริก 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 พริกลงไป เทียมเจียว โอ้ ไข่หน่อใหญ่หนึ่ง ก็กุนเชียงทอดครับ กุนเชียงเมืองอุบล แล้วก็หมูยอเมืองอุบลพี่น้อง แซ่บๆ มาได้ครับพี่น้อง เช้านี้ครับ แค่นี้แหละครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กันครับ เดี๋ยวฝากเป็นงานต่อครับ ฮองท้องข้าวต้มง่ายๆ ครับ ยามเช้าครับ สวัสดีครับ กินนำกันเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บๆ แซ่บๆ อย่าเสียบ่อื่นเด้อพี่น้อง